ครับ มาโดยอีแหล่น้อยนี่ครับ <laughs> เครื่องบิน เครื่องบิน สิพาไปเบิ่งติดถนนเลยครับ จะพาไปดู คันนี้น้อยกว่า ทรงพระเจริญ คันบ่ใหญ่เลย ฝนก็ตก เพราะฝน ฝนก็ตก ดูเครื่องทางในมันเป็นจั่งใด มีวาสนาสิได้ขึ้นบ่ นี่แหละครับ ซากมัน ซากข้างในของเขา อันนี้ก็แม่นบ่อนเก็บของ บ่อนเก็บไอ้นั่น เขาปูไว้นั่น บ่อนเก็บไอ้กระเป๋า โอ้ ยานเครื่องบิน ไปเบิ่ง โอ้ มีห้องแอร์พร้อม โอ้ เครื่องบิน มีม้าพร้อมครับ มีม้า เขาเจ้าเลี้ยงม้าไว้พร้อม แฮมแฮม เป็นจั่งใดล่ะ เอ้อ จั่งใด มีม้า ม้าครับ เอ้า จะตำแฮงเลยแม่ ผู้หนึ่งก็บ่แฮงปานใดเด้ เออ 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 เขาเจ้าสิเตะเฮา เขาเจ้าหันหน้า หันดากให้ เขาเจ้าว่าสิเตะ ม้าแม่ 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 <laughs> แม่มึงเอ้ยติดขากูอีหลี ถึงมาเตะแล้วแม่ใหญ่